ตอนที่พี่มาปลูกใหม่ๆ ชาวบ้านเนี่ยแต่แถวเนี้ยเขาบอกว่าอาจารย์ ไม่สบายหรือเปล่า อาจารย์ไม่สบายหรือเปล่า
<chuckles> ไม่สบายเลย
เพื่อนเขาปลูกนู่นปลูกเนี่ยเนาะ
อ๋อ
เรามาปลูกทุเรียนเพราะว่าในพื้นที่แบบเนี้ยของสงขลาเนี่ย
ครับ
พี่ว่าน่าจะน้อยคนที่จะมาทำแบบนี้
ที่ทำทุเรียนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเป็นพื้นที่นาแล้วก็มาปลูกทุเรียน
อืม
ตอนที่เข้ามาแรกๆอ่ะพื้นที่เนี้ยเป็นของบรรพบุรุษ
อืม อ๋อครับ
นะครับเป็นของพ่อ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย พ่อแกจะทำตลาดเหมือนที่น้องกล้องเห็นนั่นแหละ
ครับ
ข้างหน้า จะทำเป็นโรง
อืม
นะครับเป็นโรงพ่อจะทำตลาดแล้วก็แกไม่สบาย
ครับ อ๋อ
พอไม่สบายประจวบเหมาะ พี่เห็น รับราชการ
อ๋อ
ได้ไปบรรจุอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
พอบรรจุที่กรุงเทพ ก็ไปอยู่ที่เทศบาลแถวแถวเทศบาลบางศรีเมืองอะเนาะ
อืมครับครับบางสีเมือง
ก็ บางศรีเมืองไปบรรจุตอนนั้นไปบรรจุอยู่ที่สหพัฒน์ช่างนครหลวง
ครับ
ก็ไปให้ความรู้ชาวบ้านเกี่ยวกับการปลูกมะนาว
อ๋อ
ทีนี้ก็ได้รู้จัก พี่ๆเขาที่ทำทุเรียนของนนท์น่ะ
ครับ
พอได้รู้จักปุ๊บ เราไปดูดินเขาอะ
อืม
ดินเขาคือเป็นดินเหนียวจ๋าเลยครับ
ดินเหนียวอ้าวเหมือนเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ดินเหนียวจ๋าเลย
<chuckles> ครับ
พี่ว่าเอ๊ะของเขาอะเป็นดินเหนียวจ๋าแบบเนี้ยเขายังปลูกทุเรียนได้
อืม
บ้านเรา
ครับปลูกได้
ก็น่าจะปลูกได้
อ๋อนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
จุดเริ่มต้น ครับ
อ๋อ
พอครบกำหนดย้ายกลับไป พี่ก็ย้ายกลับมาที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะ
ครับครับ
พอย้ายกลับมาปั๊บพี่ก็มาลงที่นี่เลย
อืม
หลังตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ใช้เวลา6 ปี
6 ปี
แค่6 ปี
อ๋อ
แรกๆเลยเนี่ยมันเป็นทุ่งนา
อืม
นะครับแล้วก็ อยากจะมาปลูกทุเรียนก็เลย ขุดบ่อประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
นะครับเนี่ยขุดบ่อประมาณไร่หนึ่ง หลังสวนนะครับด้านหลังของสวนแล้วก็เอามาถม ให้เสมอกับ ถนน
ครับ
นะครับแล้วก็ พื้นที่นี้ปกติแล้วน้ำมันจะท่วม
อืม
ครับก็เลย
อ๋อที่ต่ำใช่ไหมครับ
ครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็เลย
อืม
เอาดินขึ้นมา ไม่ใช่ดินจากภายนอกเลยนะครับเอาดินเหนียวล้วนๆดินครับดินเหนียวมาถม
<chuckles> ถ้าดินเหนียวมาถมเหมือนกันอีก ครับ
นะครับแล้วก็มาออกแบบแปลงใหม่
อืม
ก็ใช้ดินเหนียวนะครับ
ครับ
เราออกแบบวางแผนแปลงเนี่ยโดยการเลียนแบบเหมือนกับ เป็นภูเขา
อืม
ก็คือทำไงก็ได้ให้น้ำเข้าน้ำเร็ว
อ๋อ
แล้วก็ออกน้ำเร็ว
ครับ
ให้น้ำมันออกไปได้เร็ว
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนอะไรต่างๆที่เราปลูกเนี่ย ถ้าน้ำมันท่วมมันก็จะเกิดโรคง่ายอะเนาะ
อืมครับ
ก็เลยพอทำลักษณะนี้ไม่ว่าฝนตกฟ้าร้องหรือว่าเราจะให้น้ำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีผล
ครับ คืออ๋อไม่ท่วม
ใช่
อ๋อได้ครับผม
ครับ ในส่วนของทางดินถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยอยากจะแนะนำในเรื่องของค่า OM อ่ะ
ค่า OM ก็คือค่าอินทรีย์วัตถุใช่ไหมครับ
ใช่
อืมต้องมีเยอะเลย
ใช่ Organic Matter เนี่ยเรา อัดเต็มที่ไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไปเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่ไม่สมบูรณ์มาเนาะเราต้องดู
อ๋อ
ปุ๋ยหมักที่เขาสมบูรณ์ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ก็ใช้หลักการของพ่อ
ครับ
ก็คือเอามา ผสมกับ ตัวยิปซัม
อืม
หัวใจเลยยิปซัมเนาะ
หัวใจเลยครับ
หัวใจครับหัวใจเลยยิปซัมเนี่ยเพราะว่าไปดูงานวิจัยเนี่ย ไปดูงานวิจัย
ครับ
ถ้าเป็น โดโลไมต์
อืม
ถ้าเป็นโดโลไมต์เนี่ย แค่ผิวดินเนี่ยเขาจะอยู่ได้
โดโลไมต์นะครับ
ใช่แต่ถ้าลึกลงไป10 20 30
นานแล้วกว่าจะถึง
นานเลยครับเขาจะอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเป็นยิปซัมเนี่ย
นาน เร็วเลยใช่ไหมครับ
ถึงเลยครับเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ
แล้วก็เอามาผสมกับไอตัวที่เราทำอ่ะเนาะ
อ๋อ
ที่เราทำมีบาซิลัส
ครับพาไปเยอะด้วยเดี๋ยวพาไปดูกัน
ทับทิลิสด้วย มีบาซิลัสทับทิลิสด้วยมีปุ๋ยปลาด้วย
อืม
ก็ เอาละเอาทุกทางอ่ะเนาะ
ดูทางให้มันรอด
เอาทุกทางให้พื้นที่เราที่เป็นดินเหนียวเนี่ย
อืม
ให้โอเค
ครับ
เราก็เติม15 5 20
อ๋อปุ๋ย15 50
15 5 20ทีนี้15 5 20เนี่ย ที่ อาจารย์บอกอะเนาะที่อาจารย์โรจน์บอกอะนะ15
ครับครับ
5 20เนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยต้นไม้มันกินไม่เท่ากัน
อืม
เหมือนที่เขาไปฟังที่โน่นที่นี่มาก็บอกว่า20วันครั้ง21วันครั้ง
อืมครับ
ให้ดีที่สุดก็ต้องใช้ตัว วัด
ตัววัดดิน
ใช่ตัววัดค่า
อ๋อ
N ค่า P ค่า K เลยถึงจะชัวร์
อ๋อ
เหมือนของพี่ที่นี่เนี่ย พี่วัด อาทิตย์ที่แล้วค่าอยู่ที่20
ครับ อ๋อค่าเอ็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่า N อยู่ที่20
อ๋อ 20
แต่ ให้ดีที่สุดมันต้องอยู่ที่รู้สึกว่าจะเป็น100 120เนาะเพราะว่าพี่ห่างหายการใส่ปุ๋ยมา
อืม
ประมาณ15วันแล้ว
15วัน
ใช่
อ๋อ15วันก็ลดไปค่อนข้างที่เยอะแล้วนะ
เลอะเยอะเยอะเยอะ
อ๋อ
เยอะเลยเราเห็นว่าต้นไม้เราเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าเวลามันกินไปแล้วเนี่ยมันกินแบบ
กินเยอะนะครับ
อ๋อกินเยอะเพื่อเอาไปเสริมสร้างส่วนที่มันเจริญเติบโตอะเนาะ
<chuckles> อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าตามปกติแล้วเนี่ยปุ๋ยตามสูตรพี่อำนาจเลยใส่สูตร15
ครับ
5 20คือทุกๆกี่วันครับผม
เอ
ประมาณกี่วัน่ครับ
พี่มองว่า ในส่วนของการเจริญเติบโตลักษณะ6ปีแบบเนี้ยพี่มองว่าน่าจะเป็นสัก2อาทิตย์ก็น่าจะ
อืม2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
2อาทิตย์ครั้งก็น่าจะโอเค
แล้วไซส์นี้พี่อำนาจใส่กี่โลครับผม
ไซส์นี้พี่ใส่อยู่ พี่จะใส่ประมาณ6 ปี 6 ขีด 7 ปี 7 ขีด
อืม
ครับ
ทุกๆ 2 อาทิตย์
ทุกๆ 2 อาทิตย์
อ๋อ นี่ครับ
นี่ต้นทองหลางทองหลางมี2แบบมีทองหลาง เขาเรียกว่าใบพลูกับทองหลางน้ำ
อืม
ก็เหมือนกัน
อันนี้
รากมันช่วย
อ๋อราก
ในส่วนของเวลามันไปเจอพวกก้อนดินแข็งๆเนี่ยมันจะสร้าง น้ำเยื่อเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงเพื่อแทงผ่านทะลุ
อืม อ๋อ ทองหลางเนี่ยครับ
ใช่แล้วก็ใบเนี่ย ตัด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 แล้วก็มาไว้ที่โคนเนี่ย
อ๋อ ดีนะครับ
เอาไว้ที่โคนมันใช้เวลาพี่ว่าสองอาทิตย์ก็น่าจะเปื่อยยุ่ย
เป็นอินทรีย์วัตถุเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เนี่ยใต้โคนเนี่ยใต้โคนทองหลางเนี่ยสังเกตดู ขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลย
อืม ใช่ครับ
นะครับเนี่ย
โอ้ที่จะเดินหมดเลย
ใช่เนี่ยขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลย
เพราะใบเขา หล่นไปนู่น
ใช่ ใช่เนี่ยเป็นใบทองหลางหมดเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่ใบทองหลางใช่ไหม
ใช่ อันนี้ชิ้นส่วนของทองหลางเนี่ย
ครับ
นี่ก้านมันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในทองหลางเนี่ยเขาเรียกว่า ปลายรากเนี่ย จะมี เชื้อไมคอไรซาอยู่
เชื้อไมคอไรซาคืออะไรครับอันนี้
เชื้อไมคอไรซาก็คือ มันจะเป็นเชื้อตัวหนึ่งที่ เป็นตัว เป็นเชื้อดีอ่ะเป็นเชื้อราดีอ่ะ
อ๋อเป็นเชื้อดี เชื้อราดีอ๋อ
ใช่
ที่กินเชื้อราเร็วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ พี่จะลงไว้ระหว่างทุเรียนเลยตั้งแต่เล็กเลย
อ๋อ
ให้น้องกล้องดู
อ๋อ อ๋อ ผมไม่ได้สังเกต คือว่า
อ่าใช่
ปลูกระหว่างต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้ ทุเรียน
ใช่
ทองหลางแล้วก็ทุเรียนแล้วก็คือสลับกันไปเลย
อ่า นี่ทองหลางน้ำ
อ๋อ
นี่ทองหลางน้ำ
อ๋อ
อันนี้เอามาจากนนท์เนาะ
ครับ
เนี่ยมาจากนนท์ นี่ทองหลางน้ำนี่ทองหลางใบพลู
อ๋อ
จากที่พี่ลองมาเนี่ยพี่ว่าสองสายพันธุ์เนี้ย ไอ้ทองหลางน้ำกับ ทองหลางใบพลูเนี่ย
อ๋อ ทองหลางน้ำทองหลางใบพลูโอเค
ก็โอเค ครับ
โอ้
แล้วก็เวลาเราจะโค่นจะอะไรแล้วน้องก็แพนไปทางนู้นด้วย เนี่ยเวลาเราจะเพเราจะนั่นอะไรเราแค่ ตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็หักแล้ว
อ๋อใช่
ใช่
มันนิ่มใช่ไหม
ใช่มันนิ่มมันเหมือนกับต้นนุ่นน่ะ
อืม
ต้น ต้นนุ่นสมัยโบราณน่ะ เนื้อมันจะนิ่ม
ครับ
แค่
เนื้อไม้เขาจะนิ่ม
ใช่แล้วก็พวกไม้เนี่ย
พอตัดเสร็จปุ๊บ ผมก็ใบก็
เราก็มาใส่ในโคน
อืม
หลังจากที่เรา ปรับ โดยใช้อินทรีย์วัตถุใส่ลงไปเนี่ย
อืม
นะครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ย มันก็จะอยู่แค่เขาเรียกว่า มันก็จะอยู่แค่ผิวดิน
ผิวดิน
อ๋อมันก็จะอยู่แค่ผิวดิน แต่ทีนี้ ผมก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะมีวิธีการทำยังไงที่จะ ให้ไอตัวปุ๋ยตัว ตัว OM เนี่ย
อืม
ซึมลึกลงไปได้
อ๋อ คือให้ดิน
ใช่ก็คือครับ
ผิวด้วยแล้วดินชั้นล่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือรากทุเรียนเนี่ยมันก็จะอยู่ลึกลงไปด้วยเนาะไม่ใช่มันอยู่ผิวดินอย่างเดียว
อ่า ครับครับ
ก็เลยใช้วิธีการนำสาร
อืม
เขาเรียกว่าสารลดแรงตึงผิว
สารลดแรงตึงผิวนะครับอืม
สารลดแรงตึงผิว
พระเอกเลย
ในภาค ในภาคอุตสาหกรรมการเขาเรียกว่าสารเคมีเกี่ยวกับทำยาสระผมทำอะไรเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็จะใช้อยู่
อืมสารลดแรงตึงผิวนะครับ
แต่ใน ครับแต่ในส่วนของภาคเกษตรเนี่ย ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็เอามาทำการ ผสมกับน้ำ
ครับ
แล้วก็ปล่อยไปกับระบบเวนจูรี่ในสวน
อืม อ๋อ
นะครับ สารลดแรงตึงผิวเนี่ย
ใช้ทุกๆกี่วันครับ
พี่ก็จะ ปกติแล้วเนี่ยที่ถามน้องวีไปเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือคนที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการลดแรงตึงผิวเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าใช้ประมาณเดือนละครั้งก็ได้
เดือนละครั้งนะครับ
เดือนละครั้งแต่ถ้าเดือนละครั้งเนี่ย เราไม่รู้ว่า ทุเรียนเราจะถูกจะแพงเนาะ
อ๋อ
เราก็ต้องลดต้นทุนก่อนเนาะ
ต้นทุนครับ
ลดต้นทุนก่อนโดยการพี่ก็ใส่ประมาณ3 เดือน4 เดือน
3 เดือน4 เดือนครั้งหนึ่ง
ครั้ง อัตราก็ อยู่ที่1 ลิตร
ครับ
ต่อน้ำประมาณ200
อืมสารลดแรงตึงผิว1 ลิตร
ครับ
ต่อน้ำ200 ลิตรครับผมก็รดน้ำอันนี้
200ลิตร ใช่
ทั่วสวนเลยไหมครับหรือว่า
ทั่วเลยครับ
เขาปล่อยตามนี้ใช่ไหมครับปล่อยตาม
ประมาณครับ ปล่อยตามเนี่ยเวนจูรี่นะครับปล่อยตามระบบน้ำ
อืม ครับ
ทั้งใบเนี่ย พี่จะใช้ ชุดอาหารพืชเนาะ
อืมครับผม
อาหารพืชของอาจารย์โรจน์เนี่ย
ครับ
ไอตัวสามเกลือนั่นแหละ ผสมแล้วก็ฉีดอาทิตย์เว้นอาทิตย์
อืม
อาทิตย์เว้นอาทิตย์
อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ
ใช่อาทิตย์เว้นอาทิตย์
อ๋ออาทิตย์เว้นอาทิตย์
ครับ
ก็แล้วก็มีการสะสมอาหารด้วยก็มีปุ๋ยด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่ ในส่วนของการสะสมอาหารพี่ก็หลังจาก ใบสองไปแล้วเนาะ
ครับ
หลังจากใบสองไปแล้วพี่ก็สะสมอาหารโดยการ ใช้ 5 25 30
อืม
บวกเข้าไปด้วย
ก็แสดงว่าทางใบเนี่ยทำเหมือนกับภาคตะวันออกหรือภาคอื่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ทำเหมือนกันเลย แรกๆพี่ก็ตอนที่ลงแรกๆอะเนาะตอนแรกลงแรกพี่ก็เอ๊ะมันจะไหวไม่ไหวเนี่ยเพราะว่าต้นมันก็
อ๋อ
เหลืองๆแต่ว่า
อ๋อเหลือง
ขึ้นอยู่กับการใส่ใจอะเนาะ
ๆอืม
พอเหลืองอะไรเราก็รู้เนี่ยว่ามันขาด N ขาด P ขาด K แล้วก็เติมให้มัน
ครับ
เติมไปเติมไปเติมไปความรู้เราก็หาเพิ่มขึ้น
อืม
ก็ ก่อนที่จะมาจบอยู่ที่ของพ่อเนี่ย
ครับ
พี่ว่าพี่ลองผิดลองถูกมา เป็น20
โอ้
บริษัทแล้ว
20บริษัทแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้
ใช่แล้วก็นี้ตอนนี้คือมาจบอยู่ที่ของพ่อ
อืม
ของเกษตรรับทราบ
ครับ
ครับ
โอ้
ก็แนะนำเพื่อนให้ใช้ตามเนี้ยเพราะว่าพอเขาใช้แล้วเนี่ยเขาจะเห็นผลเนี่ย
กำลัง อ๋อ
สังเกตดูง่ายๆใบออกตลอดเลย
ครับใบมีมาตลอดนะครับผม
ครับใบออกตลอดใบใหญ่
ต้นสมบูรณ์ใบใหญ่กิ่งใหญ่นะครับพี่ครับ
ใบมัน ครับ นะครับ
โอ้โฮ
มีจากเบตงจากอะไรก็มาดูงาน
อ๋อใช่เพราะว่าคือปกติที่นี่เขาจะไม่ค่อยปลูกทุเรียนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มีผมเพิ่งมาเห็นแบบเพิ่งมีต้นเล็กๆมาเอง
อ่าใช่
กล้ามาดูงานจากพี่อำนาจเสียส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เขาก็ในส่วนของพี่เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสวน ศูนย์การเรียนรู้อะเนาะ
อ๋อแปลงเรียนรู้เลย
ใช่เป็นศูนย์การเรียนรู้
อืม
เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ชาวบ้านละแวกเนี้ย พอเขาผ่านไปผ่านมามันอยู่ติดถนนนะเนาะ
อืม
ผ่านไปผ่านมาปั๊บเขาก็เห็น
เฮ้ยมันปลูกได้ไงวะ
พอเขาก็เห็นว่าเออสวยเขาใช้อะไรยังไงเขาก็เข้ามา
เข้ามาอ๋อเข้ามาเลยนะครับ
เรา เราก็ให้ความรู้เขาโดยไม่ปิดบัง
อ๋อ ครับ